อามินนี่จ๋า
ค่ะ
Reno Pro สิบสี่ Series ครับ
ค่ะวันนี้นะคะมินนี่ก็ได้มาอยู่ที่งานเปิดตัวของ OPPO Reno สิบสี่ Series ห้าจี นะคะรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็โอ้โห ตั้งแต่รู้สึกว่าเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่มากๆ รู้สึกว่าดีใจที่ได้มากลับมาที่เมืองไทยแล้วก็มางานเปิดตัววันนี้ค่ะ
รุ่นนี้มันมีลักษณะเด่นยังไงสำหรับมินนี่
โอ้โห อันดับแรกนะคะดีไซน์สวยมากๆนะคะ เพราะว่าด้านหลังนะคะมีลายเป็นน้องปลากัดก็คือพริ้วสวยมากๆเหมาะสำหรับสายแฟร์นะคะอย่างเรา แล้วก็เออสำหรับรุ่นนี้ก็คือเหมาะมากๆ เพราะว่ามี เอ ไอ Flash นะคะที่ถ่ายที่มืดแสงสว่างน้อย หรือว่าไม่มีแสงเลยก็สามารถเออใช้ เอ ไอ Flash เนี่ยค่ะเขาจะแบบว่าทำให้หน้าเรา bright ขึ้นมาก็คือถ่ายได้ทุกสถานการณ์เลยค่ะ
มินนี่ได้ลองมาแล้วเมื่อกี้บนเวทีเห็นอยู่
ได้ลองมาแล้วก่อนขึ้นเวทีก็ลองมาแล้วค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างพอได้ลองจริงๆได้ลองใช้งานจริง
คือปกติส่วนตัวมินนี่จะเป็นคนที่แบบว่าชอบถ่ายรูปแล้วก็เอาลง ไอ จี ลงโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะให้แฟนๆได้ดูใช่ไหมคะแต่ว่าเราอาจจะแบบลงรูปช้านิดนึงเพราะว่าปกติเราจะชอบเออขอแต่งรูปอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอมีน้อง OPPO Reno สิบสี่ ตัวเนี้ยค่ะก็คือว่าไม่ต้องแต่งแล้วคือเขาแต่งให้เลยน้อง เอ ไอ เขาจะแบบปุ๊บๆแล้วเขาก็แต่งให้แล้วเราก็สามารถลงรูปได้เลยอาจจะลงรูปได้เร็วขึ้นค่ะ
ๆการทำงานเป็นยังไงบ้างประสิทธิภาพของมันในการประมวลผลอะไรอย่างเงี้ยมันนะ
ภาพคมชัดมากค่ะก็คือถ่ายปุ๊บหายใจเข้าหนึ่งทีแล้วน้องเขาก็จะ
จะเข้าหนึ่งที
หายใจเข้าหนึ่งทีหายใจออกปุ๊บเฮ้ยสวยเลยอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
ฟีเจอร์อื่นๆล่ะที่แบบว้าวมากสำหรับมินนี่
ฟีเจอร์ฟีเจอร์อื่นๆที่อย่างที่มินนี่ประทับใจมากๆคือ Portrait นะคะเพราะว่าเขาซูมได้หนึ่งเท่าสองเท่าที่เราเห็นบ่อยๆแต่ว่าเขามี สามจุดห้า เท่าเลยก็คือซูมได้เห็นชัดเจนทุกรูขุมขนแล้วก็ภาพหลังเป็นแบบว่าเบลอละลายสวยเหมือนใช้กล้องโปรถ่ายเลยค่ะ
เบลอเลย ราคาราคาราคาจับต้องได้ไหม
ราคาจับต้องได้ราคาน่ารักมากๆเมื่อกี้เพิ่งประกาศราคาไปแล้วนะคะรู้สึกว่าราคาน่ารักจับต้องได้ก็อยากให้ทุกคนมาเอ่อซื้อน้อง OPPO Reno สิบสี่ กันเยอะนะคะ
อ่ะงั้นฝากหน่อยค่ะสำหรับ Reno ไอ้ Oppo Reno
ค่ะก็ ค่ะก็ฝาก OPPO Reno สิบสี่ Series ห้าจี ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะดีไซน์สวยมากๆถ่ายรูปก็สวยมากๆรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะแล้วก็ราคาก็น่ารักมากๆเหมือนกันค่ะแล้วก็มีเอ่อมีเป็นเอ่อ Oppo X Mini ที่เป็น box ด้วยนะคะยังไงก็น่ารักมากๆเป็นสีชมพูก็ฝากทุกคนติดตามได้ค่ะ
อ่ะมินนี่ช่วงนี้มาเมืองไทยยาวเลย
เออครั้งนี้มาประมาณสิบวันค่ะมีถ่ายงานแต่ว่าขออุบไว้ก่อนยังบอกไม่ได้ไงติดตามได้เร็วๆนี้ค่ะ
สิบวันในการทำงานที่เมืองไทยสำหรับครั้งนี้เป็นไงบ้างมินนี่
อ๋อสิบเป็นสิบวันที่แน่นมากๆนะคะก็รู้สึกว่าดีใจที่หลังๆมินนี่ได้มีโอกาสกลับมาทำงานที่ไทยบ่อยขึ้นแล้วก็เออรู้สึกว่าทีมงานของมินนี่เขาก็รู้สึกว่าชินกับประเทศไทยมากขึ้นค่ะใช่ก็รู้สึกว่าเออ
แต่ว่าสิบวันที่อยู่นี่คือทำงาน ทำงานอย่างเดียวเลย
ทำงานเออเก้าวันค่ะแล้วก็ <laughs> มีหยุดหนึ่งวัน day off
อ่า
ก็ขอบคุณค่ายมากๆที่ให้หนูอยู่ตั้งหนึ่งวันค่ะก็เลยมีโอกาสได้ไปทานข้าวกับที่บ้านแล้วเรียบร้อยค่ะ
เป็นไงบ้างกับการได้ไปเจอครอบครัว
โอ๊ยดีค่ะแต่ว่าเออส่วนใหญ่พอหยุดปุ๊บหนูก็นอนยาวๆแล้วก็แบบว่ามีโอกาสไปนวดแล้วก็ไปทานข้าวเย็นกับที่บ้านอะไรประมาณนี้ค่ะก็ก็ดีแล้วก็รู้สึกดีใจที่เหมือนว่าเออเหมือนเห็นหน้าเห็นตาเราที่เมืองไทยเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปลื้มใจ
โดยปกติมีเวลาที่จะ ครอบครัวอยู่นาน
โอ้อืมความจริงก็กลับมาช่วงหลังๆกลับมาบ่อยค่ะแต่ว่ากลับมาแป๊บๆอาจจะแบบว่าส่วนใหญ่มินนี่จะนอนที่โรงแรมไม่ค่อยได้มีโอกาสนอนที่บ้านเท่าไหร่อันนี้ก็อาจจะน่าเสียดายเพราะว่าส่วนใหญ่ต้องทำงานก็เลยนอนที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็จะมาหาที่โรงแรมบ้างหรือว่าแวะไปกินข้าวแป๊บๆ
พอพอกลับมาที่บ้านมัน remind ถึงความรู้สึกเก่าๆตอนที่เราอยู่ที่บ้านไหมมินนี่
โอ๊ยอยู่แล้วหนูเป็นคนชอบอยู่บ้านมากค่ะแล้วก็สำหรับเราที่แบบต้องไปอยู่เมืองนอกนานๆอย่างเงี้ยทุกครั้งที่มีโอกาสกลับบ้านห้านาทีสิบนาทีก็อยากจะแวบกลับบ้านไปหาคุณพ่อแม่ไปหาน้องหมาที่บ้าน
อ่าเวลาภาพเป็นบรรยากาศเก่าๆมันกลับมาเยอะไหมความรู้สึกแบบว่าเออคิดถึงมากอะไร
กลับมา คิดถึงคิดถึงค่ะทุกครั้งที่กลับบ้านรู้สึกไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่ารู้สึกเหมือนบ้านเล็กลงแล้วตัวใหญ่ขึ้นทุกครั้งที่กลับบ้านหนูไม่รู้ว่าทำไมหลังคามันเตี้ยลงหรือเราตัวใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เออหนูก็อยากอยู่บ้านนานๆบ้างใช่ไม่ค่อยมีโอกาส
ๆอะอย่าง อย่างได้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ยังไงเพราะว่าแบบนานๆเจอกันทีได้เจอ
ใช่ค่ะโอ้ก็คุยบ่อยนะคะแต่ว่าปกติคือวิดีโอคอลกันอยู่แล้วทุกวันเกือบทุกวันอยู่แล้วค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ยังห่วงอะไรเรา
โอ๊ยเป็นห่วงค่ะเขาคุณพ่อแม่จะ treat หนูเหมือนคือหนูไปเกาหลีตอนอายุสิบเจ็ดใช่ไหมคะคือไปมาสิบปีแล้วตอนนี้ก็ยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ treat เหมือนหนูเป็นเด็กน้อยอายุสิบเจ็ดอยู่ <chuckles> ใช่ค่ะก็คือถ้ากลับมาบ้านเขาก็จะแบบมารับมาส่งไม่ให้หนูเออหนูยังขับรถไม่ได้แหละที่เมืองไทยแต่ว่าจะแบบมารับมาส่งก็คือรู้สึกว่า
เออ
treat หนูเป็นเด็กน้อยเหมือนเดิม <chuckles>
คือเขายังห่วงยังแบบเหมือนดูแลเราไม่ว่าแบบ
ใช่ค่ะแต่ว่าหลังๆหนูพยายามแบบเอ้ยหนูโตแล้วหนูดูแลพ่อแม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยจะอาพาพ่อแม่ไปแบบไปช้อปปิ้งไปทานข้าวอะไรอย่างงี้ค่ะก็ที่เราเท่าที่เราทำได้
อา คือทุกวันนี้คือสามารถ support พ่อแม่ได้แล้ว
โอ้ support ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อา
<chuckles> ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปย์ซื้อโทรศัพท์สวยๆให้คุณพ่อคุณแม่
เออ
อะไร
กลับไปเกาหลีงวดนี้มันมีงานรออยู่เยอะไหมครับมินนี่
โอ้โฮเดี๋ยวนี่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องกลับเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปทำไปเตรียมอัลบัมใหม่แบบใช่ก็เดี๋ยวยังไงฝากติดตามได้นะคะยังยังเอ่อยังอาจจะยังบอก detail มากไม่ได้แต่ว่ายังไงเดี๋ยว i-dle comeback เร็วๆนี้แน่นอน
เวลากลับกลับไทยแล้วก็กลับเกาหลีต้องมีของอะไรที่กลับ
ไปฝาก
ไปฝากเหรอคะส่วนใหญ่จะเป็นของกินเพราะว่า member หนูเขาชอบทานแบบว่าขนมไทยมากเลยค่ะแล้วก็ชอบทานอาหารไทยมากแต่ว่าก็จะชอบขนพวกแบบว่าขนมขนมไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราก็ต้องแบกกลับกลับไปฝาก
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่ค่อยมีเวลาสมัยนี้จะซื้อที่ airport
อา
อ่า
ใช่ก็จะซื้อล่าสุดซื้อแบบคุกกี้ทุเรียน <chuckles> แล้วก็ชอบมาก
มัน มันมันมีมี Pre-order มาบ้างไหมแบบอุ๊ยขออยากได้อันนี้
มีค่ะจะชอบเอ่อความจริงแล้วชอบเขาจะบอกให้มินนี่ซื้อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรข้าวข้าวเหนียวมะม่วงไป
อ๋อ
แล้วนี่จะบอกว่าเฮ้ยมันแบบมันเก็บไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็คือต้องซื้อที่มีขายที่ airport แล้วก็หิ้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีนี่แล้วเขามีแบบ
เออ ฟีดฟีด
เออมันฟรีป่ะ
อาใช่ใช่ค่ะใช่ก็คือมันจะมี freeze ที่แบบว่าขายที่ airport อะไรอย่างงี้ใช่
เออ
แล้วคราวนี้มีเตรียมของฝากไปบ้างหรือยังคะเขามาอยู่ตั้งสิบวัน
คราวนี้ มาอยู่สิบวันอ๋อพอดีมีได้มีโอกาสไปพัทยามาค่ะ
อ่า
ก็เลยแบบว่าซื้อพวกเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบกางเกงช้างอะไรอย่างเงี้ยไปฝากเอาไว้ใส่นอน
พัทยาไปทำอะไรอ่ะ
ไปพัทยามีไปถ่ายงานค่ะ
อ่า
ใช่แต่ว่าก็ยังยังไม่ได้ยัง spoil ไม่ได้นะคะยังไงก็น่าจะติดตามได้ภายในปีนี้ on แน่นอนค่ะ
อ่า อืม ไปแล้วจะกลับมารันต่อใช่ไหมโปรเจกต์นี้
เอา ถ้ามีงานอะไรก็กลับมา <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ยอมเลย อ่ะโอเคมินนี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ